แฟนๆคอมเมนต์กันใหญ่เลยครับประเด็นนี้นะครับแฟนๆก็บอกว่าควรจะออกตั้งแต่แพ้จีนละมั้งนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปในเรื่องนี้นะหลังจากนี้ก็คาดหวังให้น้องๆทุกคนพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปทางทีมงานสตาฟโค้ชก็จะติดตามฟอร์มของพวกเขากับสโมสรต่อไปเพื่อเลือกคนที่ดีที่สุด สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาดูความไหวของทีมชาติไทยทั้ง2ชุดเลยนะครับไปเริ่มที่ชุดใหญ่กันหน่อยนะครับแฟนบอลตอนนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องความพร้อมของทีมแล้วนะครับนะไปสนใจเรื่องว่าโค้ชเนี่ยจะปลดไหมนะครับแล้วก็มาโน่เนี่ยจะออกเมื่อไหร่นะฮะล่าสุดเนี่ยมีนักข่าวมาถามเรื่องนี้เหมือนกันครับเรื่องของกระแสกดดันเกี่ยวกับเก้าอี้กุนซือก่อนเกมที่จะดวลกับสิงคโปร์นะครับก็ถามทางมาโน่นะคุณผู้ชมฮะโดยเขาบอกถึงความพร้อมก่อนเกมที่จะดวลกับสิงคโปร์ก่อนนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราคุยกันคือเป็นเกมที่ประมาทไม่ได้เพราะพวกเขาก็แพ้มาในเกมแรกเช่นเดียวกันมันเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาเช่นกันแล้วก็เป็นเกมที่อันตรายของเราแต่เรามีความมั่นใจที่จะกลับมาเราจะเชิดหน้าขึ้นแล้วลุยใหม่ไม่เสียเวลาไปคิดถึงเกมกับจีนแล้วเพราะเราต้องการ3คะแนนในเกมนี้นั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสกันแล้วก็นักข่าวถามว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับทีมชาติไทยหรือเปล่าแล้วก็มีความกดดันหรือไม่มาโน่ตอบแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าแพ้ก็สมควรที่จะไล่ตนเองออกนะครับโอ้ แฟนๆคอมเมนต์กันใหญ่เลยครับประเด็นนี้นะครับแฟนๆก็บอกว่าควรจะออกตั้งแต่แพ้จีนละมั้งนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปในเรื่องนี้นะคุณผู้ชมฮะแล้วก็นักข่าวถามอีกเรื่องนึงนะครับก็ได้ถามทางมาโน่ว่าติดตามข่าวสารทางโซเชียลบ้างหรือไม่มาโน่บอกว่าโซเชียลสมัยนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลมากก็จริงอาจจะมีการล้ำเส้นบ้างเช่นส่งข้อความส่วนตัวมาแต่ตัวเองได้ปิดโซเชียลไปตั้งแต่ก่อนเกมกับจีนแล้วแต่ว่าก็รู้จักในทีมพูดเหมือนกันแต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจแล้วก็มีสมาธิกับเกมนี้เท่านั้น <laughs> นะก็แปลว่ามีทีมงานแอบมาส่องแน่นอนนะครับว่าแฟนบอลหรือว่ามีการวิเคราะห์ด่าตัวเองยังไงกันบ้างนะครับแม้ว่าจะปิดโซเชียลไปแล้วก็ตามแต่ว่ายังไงแล้วก็คงจะรู้ตัวแล้วคุณผู้ชมฮะสำหรับทางมาโน่ที่ตอนนี้โดนกระแสกดดันอย่างหนักในเรื่องของเก้าอี้กุนซือนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะนั่นคือเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ย้ำกันอีกรอบนึงครับไทยดวลกับสิงคโปร์เตะเวลา 19 นาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีก็รอติดตามให้กำลังใจทัพช้างศึกกันต่อนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไปต่อกันที่ช้างศึกชุดU23กันบ้างนะครับก็เก็บตัวซ้อมเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็มีการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลแชมป์เอเชียU23รอบสุดท้ายนะครับก็จะมีการจับสลากในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งไทยเราเนี่ยอยู่ในโถที่3นะก็ทำใจไว้เลยนะครับยังไงก็หนักแน่นอนเพราะว่ามันมีเดิมพันเรื่องตั๋วโอลิมปิกด้วยนั่นเองนะฮะโดยทางโค้ชหระอิสระเผยถึงการมาเก็บตัวครั้งนี้โดยบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากว่า2เดือนนะครับก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆจากนักเตะโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมานะครับเพราะว่านั่นคือเป้าหมายของเราว่าเขาจะสามารถมาเติมเต็มทีมแล้วก็ยกระดับได้หรือไม่สำหรับนักเตะใหม่หลายคนก็ทำได้น่าประทับใจแต่ก็ยังคาดหวังหลายสิ่งหลายอย่างจากพวกเขารวมถึงนักเตะที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วเราก็ต้องการให้เขาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ สำหรับคนที่ไม่ได้มารอบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีชื่ออีก หลายคนเราเองก็ติดตามฟอร์ม บางคนที่เราไม่ได้เรียกมา เพราะว่าเราเองก็ได้ข้อมูลจากสโมสร รวมถึงได้ติดตามฟอร์มของเขาอย่างต่อเนื่อง หรืออาจจะยังไม่สมบูรณ์เลยไม่ได้โอกาสมา หลังจากนี้ก็คาดหวังให้น้องๆทุกคนพยายามพัฒนาตัวเองต่อไป ทางทีมงานสตาฟโค้ชก็จะติดตามฟอร์มของพวกเขากับสโมสรต่อไป เพื่อเลือกคนที่ดีที่สุดมาทำการแข่งขันในรายการสำคัญก็คือแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเตะนู่นเลยนะครับปีหน้านะครับ 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาคม มีตั๋วโอลิมปิกที่ปารีสเป็นเดิมพันนะครับสำหรับรายการนี้ก็รอติดตามให้กำลังใจน้องๆช้างศึกชุดU23กันด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ